โบเมลดาปาภาพน่ารักเกินต้านจน FC อนุญาตให้เป็นแฟนอาเล็กได้ เรียกได้ว่าตั้งแต่ที่กลับมาใช้สถานะโสดนางเอกสาวพราวเสน่ห์อย่างโบเมลดาสุสีก็เนื้อหอมเป็นเอามากแถมยังถูกจับตามองอยู่ต่อเนื่องว่าเธอนั้นจะปลูกต้นรักต้นใหม่เมื่อไหร่และกับใครเพราะมีข่าวลือแว่วมาอย่างหนาหูว่า มีหนุ่มๆต่อคิวขายขนมจีบเพียบแต่คนที่มาวินสุดก็น่าจะเป็นพระเอกหนุ่มหน้าตี๋ยิ้มหวานอย่างอาเล็กธีรเดชเมธาวรายุทธที่ทำเอาเหล่าแฟนคลับชาวเน็ตแห่เชียร์และจิ้นกันสนั่นหลังจากที่เห็นถึงเคมีเข้ากันเข้ากันของทั้งคู่ อย่างล่าสุดที่สาวโบก็ได้โพสต์แจกความน่ารักสดใสกลางอินสตาแกรมส่วนตัวแน่นอนว่างานนี้ก็ไม่วายมีบรรดาแฟนคลับชาวเน็ตที่คลั่งรักโบเมลดาต่างพากันเข้ามากระหน่ำกดไลค์และคอมเมนต์ชื่นชมความสวยสดใสน่ารักของนางเอกสาวกันยกใหญ่ขณะเดียวกันนั้นก็มีแฟนคลับรายหนึ่งของอเล็กธีรเดชเข้ามาคอมเมนต์ฝากข้อความถึงสาวโบว่าอนุญาตให้เป็นแฟนกับอเล็กได้เรียกได้ว่าแฟนๆเปิดไฟเขียวให้ขนาดนี้ทางด้านโบอเล็กจะมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ให้แฟนๆได้ฟินต่อจนยิ้มแก้มปริหรือเปล่านั้นงานนี้ก็ต้องมารอลุ้นกันจ้า